สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวกชมน รักแก้ว สาขาบัญชี รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสองศูนย์สี่เจ็ด วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว อาหารขึ้นชื่อหรือประเพณีต่างๆของจังหวัดตรังค่ะ เพราะว่าดิฉันเป็นคนจังหวัดตรังนะคะ ถ้าพูดถึงจังหวัดตรังนะคะ ก็จะนึกถึงรถตุ๊กๆกับหอนาฬิกาที่สูงอยู่ใจกลางเมืองตรังเลยค่ะ คำขวัญของจังหวัดตรัง ชาวตรังใจกว้างสร้างแต่ความดี ผู้ว่าราชการ คือนายขจรศักดิ์เจริญโสภา ดอกไม้ประจำจังหวัดคือดอกศรีตรัง ส่วนสัตว์น้ำก็คือพะยูนค่ะ คนจังหวัดตรังนะคะก็จะนับถือศาสนาพุทธค่ะ และศาสนาอิสลามรองลงมาและน้อยสุดก็คือศาสนาคริสต์ค่ะ จังหวัดตรังแบ่งออกเป็น สิบ อำเภอ หนึ่ง อำเภอเมือง สอง อำเภอกันตัง สาม อำเภอย่านตาขาว สี่ อำเภอปะเหลียน ห้า อำเภอสิเกา หก อำเภอห้วยยอด เจ็ด อำเภอวังวิเศษ แปด อำเภอนาโยง เก้า อำเภอรัษฎา สิบ อำเภอหาดสำราญค่ะ คำขวัญส่งเสริมการท่องเที่ยว เมืองพญารัษฎา ชาวประชาใจกว้าง หมูย่างรสเลิศ ถิ่นกำเนิดยางพารา เด่นสง่าดอกศรีตรัง ปะการังใต้ทะเล เสน่ห์หาดทรายงาม น้ำตกสวยตระการตาค่ะ เกาะในจังหวัดตรังนะคะ มีทั้งหมด หก เกาะค่ะ มีเกาะโหง เกาะรอก เกาะกระดาน เกาะเหลาเหรียง แล้วก็เกาะมุกค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวในตัวเมืองจังหวัดตรังนะคะ ถ้าเป็นตลาดก็จะมีตลาดชินตา ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ ก็ถนนคนเดินรางรถไฟค่ะ มันก็จะเป็นคล้ายๆตลาดกลางคืนค่ะ มันจะมี แล้วก็จะมีดนตรีสดให้ดูด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นสวนสาธารณะนะคะ ก็จะมีกระพังสุรินทร์แล้วก็ สวนสาธารณะสมเด็จพระศรีนครินทร์ก็ค่ะ ถ้าเรียกง่ายๆก็คือเก่าเขาแปะช้อย กระพังสุรินทร์ก็จะมีแบบ เป็นโดมเป็นหลังเป็นหลัง แล้วก็ให้คนไปนั่งแล้วก็ให้อาหารปลาดูปลาดูเต่าค่ะ เขาแปะช้อยนะคะ ก็จะ เป็นสะพาน ยาวข้ามน้ำไปแล้วก็ ให้คนซื้ออาหารให้ปลา ชมปลา ค่ะ จังหวัดตรังก็จะมีสวนน้ำที่สร้างเพิ่งเสร็จนะคะ อยู่แถว อำเภอหาดสำราญค่ะ อยู่แถวบ้านนา แต่ว่าตอนนี้ปิดอยู่ค่ะ เพราะว่ามีสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังระบาดอยู่ แล้วก็มา ดูสถานที่ท่องเที่ยวแถวๆบ้านของดิฉันก็คืออำเภอปะเหลียนนะคะ ก็จะมีน้ำตก น้ำตกเขาติง น้ำตกตนเต๊ะ แล้วก็ถ้าจะเป็น หาดก็จะเป็น ก็จะมีแหลม แหลมหยงสตาร์ แหลมหยงสตาร์ก็จะมี ร้านอาหาร มีหอคอยให้ขึ้นไปถ่ายรูปเห็นดวงอาทิตย์ตกดิน แล้วก็ แหลมหยงสตาร์ก็จะมีสะพานยื่นออกไปกลางทะเลค่ะ ให้ไปถ่ายรูปตะวันตกดิน แล้ว ก็ข้างบนก็จะเป็น ศาลาให้นั่งพักผ่อน แล้วก็ซื้ออาหารมานั่งกินกับครอบครัวค่ะ วัดเขาแก้วนะคะ มีระฆังและฆ้องใหญ่ที่สุดในภาคใต้ ที่นี่มีแนวคิดที่จะสร้างวัดให้เป็นเหมือนรีสอร์ท สวยสะอาด สงบ รื่นรมย์เหมาะแก่การมาปฏิบัติธรรม มีจุดสวยๆ น่าถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ พิกัดนะคะ อยู่ที่ตำบลนาเมืองนาเมืองเพชร อำเภอสิเกา จังหวัดตรังค่ะ จังหวัดตรังนะคะ ก็ได้กำเนิดต้นยางพาราต้นแรก อยู่ที่พิพิธภัณฑ์พระยารัชดานุประดิษฐ์ มหิศรภักดีนะคะ และที่นั่นก็จะมีหุ่นขี้ผึ้งของ พระพระยารัชดานุประดิษฐ์ มหิศรภักดีนะคะ ท่านก็คือเป็นผู้นำยางพาราต้นแรกเข้ามาปลูกในประเทศไทยค่ะ ที่ได้บันทึกไว้นะคะ ท่านได้นำมาปลูกเมื่อ พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ถึง พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ โดยยางพาราชุดแรกถูกนำมาปลูกที่อำเภอกันตัง จังหวัดตรังค่ะ บริเวณที่ตั้งอยู่ริมถนนเทศบาลเมืองตรัง ก่อนเข้าสู่ตัวอำเภอกันตัง หน้าสหกรณ์การเกษตรกันตังค่ะ พิพิธภัณฑ์เขาไม้แก้วพิสดารนะคะ ตั้งอยู่ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอสิเกา จังหวัดตรังค่ะ ภายในก็ประกอบไปด้วย ภาพสามมิติงานประติมากรรมปูน ของสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทางทะเลของ หก จังหวัดอันดามันนะคะ ได้แก่ ตรัง กระบี่ พังงา ภูเก็ต ระนอง และสตูล มาไว้ในอาคารหลังนี้ และลานแสดงงานประติมากรรมกลางแจ้ง แสดงวิวัฒนาการของมนุษย์จากอดีตสู่ปัจจุบัน วิวัฒนาการของสัตว์ทะเล วิถีชีวิตของสัตว์ทะเล เวลาทำการนะคะ ก็เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ ราคาค่าเข้าชมนะคะ คนไทยเด็ก ยี่สิบ ผู้ใหญ่ ห้าสิบ ต่างชาติ หนึ่งร้อย ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยค่ะ ถ้ำเขาช้างหายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ภายใต้เขาหินปูนเล็กๆ เรียกว่าเขาช้างหาย เป็นภูเขาโดดเดี่ยวกลางที่ราบลุ่มภายในมีโถงเล็กอยู่ประมาณหกห้อง มีหินงอกหินย้อยที่ยังมีความสมบูรณ์อยู่มาก บางส่วนยังคงก่อตัวอยู่ภายในถ้ำได้รับการปรับปรุงทางเดินจัดแต่งไฟ สถานที่ท่องเที่ยวที่ถัดมาจากถ้ำเขาช้างหายนะคะ ถ้าขี่เข้าไปอีกก็จะเจอกับทุ่งนาที่สวย เขาจะเรียกว่านาหมื่นศรี จะมีทุ่งทุ่งข้าวที่เขียวขจี แล้วก็มีกังหันลม เขาจะเรียกว่าลูกลมอะค่ะ ถ้าไปตอนที่มีมีต้นข้าวก็จะสวย แต่ถ้าไปในฤดูแล้งก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ นาหมื่นศรีนะคะ ตั้งอยู่ตำบลนาหมื่นศรี อำเภอนายง จังหวัดตรังค่ะ ห่างจากตัวเมืองนะคะ สิบสอง กิโลเมตรค่ะ ถ้าขี่เลยเข้าไปทุ่งหญ้านะคะ ก็จะมีกับกลุ่มทอผ้านาหมื่นศรีค่ะ ที่มีแบบพวกชุมชน พวกคนที่ว่างงานค่ะ เขาเข้าไปทอผ้าและนำมาขายเป็นของฝากค่ะ ของฝากเมืองตรังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขนบธรรมเนียมประเพณีของจังหวัดตรังนะคะ ก็จะมีของดีเมืองตรังค่ะ จะจัดขึ้นในเดือนกันยาของทุกปีค่ะ จะรวบรวมวัฒนธรรมประเพณีที่ดีในของแต่ละอำเภอมาประกวด มาแข่งขัน เป็นงานประจำปีที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดตรังเลยค่ะ แล้วก็ประเพณีถือศีลกินเจนะคะ จะจัดขึ้นในเดือนตุลาคมค่ะ แล้วก็จะมีประเพณีชิงเป แล้วก็งานเทศกาลขนมเค้กค่ะ จะจะจัดขึ้นในเดือนสิงหาคมของทุกปี จะรวบรวมร้านที่ผลิตเค้กในในในจังหวัดตรังค่ะ มาร่วมประกวดกันในขายในราคาที่พิเศษขึ้นในสถานที่จัดงานค่ะ แล้วก็มีงานเทศกาลหมูย่างเมืองตรังค่ะ จัดขึ้นในช่วงเดือนกันยาของทุกปี จะรวบรวมร้านต่างๆ ในจังหวัดตรัง มาร่วมกันประกวดบริเวณสี่แยกธรรมรินทร์ค่ะ แล้วก็จะมีจัดขบวนแห่ขึ้นค่ะ แล้วก็เทศกาลหอยตะเภานะคะ เป็นเทศกาลที่มุ่งเสริมการอนุรักษ์วัฒอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยใช้แหล่งท่องเที่ยวคือหาดปากเมงค่ะ เป็นสถานที่จัดงาน แล้วก็จะมีงานเฉลิมพระชนมพรรษาและงานกาชาดประจำปีนะคะ เรียกง่ายๆว่างานเหลิม จัดขึ้นระหว่างตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาค่ะของทุกปี เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดตรังและภาคภาคใต้เลยค่ะ แล้วก็จะมีงานวิวาห์ใต้สมุทรนะคะ จัดขึ้นในเดือนกุมภาทุกปี มีหนุ่มสาวชาวไทย ชาวต่างชาติทั่วทั่วโลกนะคะ มาร่วมพิธีวิวาห์ใต้ทะเลของจังหวัดตรังค่ะ ซึ่งจัดงานยิ่งใหญ่ทุกปีนะคะ จัดขึ้นในเกาะจัดขึ้นแถวเกาะมุกค่ะ และก็จะมีการจดทะเบียนสมรสกันใต้ใต้ท้องทะเลด้วยค่ะ ขนมที่ขึ้นชื่อในจังหวัดตรังนะคะ ก็จะมีขนมเค้ก ขนมจีบ ขนมเปีย ขนมเค้กนะคะ ก็จะแนะนำให้เป็นขนมเค้กหน้ามะพร้าวอ่อน และขนมเค้กมะพร้าวอ่อน หน้ามะพร้าวอ่อนนะคะ ก็จะมีความเนื้อเนื้อนุ่ม แล้วก็มะพร้าวที่อ่อนผสมกับน้ำกะทิค่ะ แล้วก็ขนมเปียนะคะก็จะ ขนมเปียนะคะก็จะมีไส้เผือก ไส้ไข่เค็ม ไส้งาดำ ไส้ถั่วเหลืองค่ะ
เมืองตรังเมืองทองของไทยถิ่นใต้เคยได้ชื่อมา อุดมสมบูรณ์นานาสมเป็นเมืองท่าเมืองทองของไทย ผู้คนหญิงชายชาวเมืองรุ่งเรืองงามศรีวิไลสมเป็นเมืองท่าเมืองทองของไทยเพลินใจเพลินตา น่าชม เมืองตรัง ชาวตรังใจกว้างสร้างแต่ความดี ทุกคนล้วนมีสามัคคีทั่วหน้า สีตรัง เด่นงามตา เป็นสีสง่า แก่เมืองตรัง เมืองตรังเมืองทองของไทยถิ่นใต้เคยได้ชื่อมา อุดมสมบูรณ์นานาสมเป็นเมืองท่าเมืองทองของไทย ผู้คนหญิงชายชาวเมืองรุ่งเรืองงามศรีวิไลสมเป็นเมืองท่าเมืองทองของไทยเพลินใจเพลินตา น่าชม เมืองตรัง ชาวตรังตั้งหน้า พัฒนาบ้านเมือง หวังให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองก้าวหน้า ตัวอย่างมีพระยารัศดาเจ้าแห่งการพัฒนา สร้างเมืองตรัง เมืองตรังเมืองทองของไทย ถิ่นใต้เคยได้ชื่อมา อุดมสมบูรณ์นานาสมเป็นเมืองท่าเมืองทองของไทย ผู้คนหญิงชายชาวเมืองรุ่งเรืองงามศรีวิไลสมเป็นเมืองท่า เมืองทองของไทยเพลินใจเพลินตา น่าชม เมืองตรัง ชาวตรังตั้งจิต พิชิตศัตรูพานแม้นใครรุกรานจะประหารให้สิ้น เลือดฉโลมทาแผ่นดิน ปราบเสี้ยนน้ำให้สิ้น แผ่นดินตรัง เมืองตรังเมืองทองของไทย ถิ่นใต้เคยได้ชื่อมา อุดมสมบูรณ์นานาสมเป็นเมืองท่าเมืองทองของไทย ผู้คนหญิงชายชาวเมืองรุ่งเรืองงามศรีวิไลสมเป็นเมืองท่าเมืองทองของไทยเพลินใจเพลินตา น่าชมเมืองตรัง